คุณไม่ต้องรวยถึงจะเริ่มธุรกิจได้ คนที่เริ่มจากศูนย์คือคนที่เข้าใจคุณค่าของทุกบาทที่ลงทุน วันนี้ผมจะพาคุณไปล้วงเคล็ดลับสร้างธุรกิจด้วยทุนน้อยแบบคิดใหญ่แต่เริ่มเล็กที่ใช้ได้จริง และเปลี่ยนชีวิตคนธรรมดาให้กลายเป็นเจ้าของกิจการมาแล้วนับไม่ถ้วน ทุกวันนี้เวลาเราเปิด YouTube TikTok หรือเจอ ads บน Facebook เรามักเห็นคนที่มีเงิน มีทีมงาน มีออฟฟิศเท่ๆ แล้วก็มีคนพูดว่าแค่ลงเงินก็สำเร็จได้ แต่เอาจริงนะ โลกธุรกิจไม่ใช่สนามของคนที่มีเงินมากกว่าเสมอไป แต่เป็นสนามของคนที่คิดเป็นและขยับก่อนต่างหาก และถ้าคุณกำลังนั่งฟังอยู่ตอนนี้ พร้อมคำถามว่าจะเริ่มยังไงดีในเมื่อฉันไม่มีทุน คลิปนี้คือคำตอบครับ อย่าเพิ่งไปคิดถึงล้านแรก อย่าเพิ่งฝันถึงการมีลูกค้าเป็นพันคน ให้คุณเริ่มจากการทำจริงกับของเล็กๆ ที่จับต้องได้ก่อน ยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับ คุณอยากขายขนม อย่าเพิ่งเปิดหน้าร้าน ลองขายในคอนโดตัวเองก่อน อยากขายเสื้อผ้า อย่าเพิ่งสั่งล็อตละร้อยตัว ลองโพสต์ขายตัวเดียวให้ได้ก่อน ประสบการณ์จริง มันสอนอะไรที่หนังสือเล่มไหนก็ไม่สอนจำไว้เลยครับ ไม่มีธุรกิจไหนโตคนเดียวได้ ถ้าคุณไม่มีทุนเยอะ งั้นคุณต้องมีเพื่อน ไม่ใช่เพื่อนเที่ยว จะเป็นกราฟิกฟรีแลนซ์ เพื่อนที่รับผลิตแพ็กเกจ หรือเพื่อนที่เคยทำของขายแล้วล้มเหลวมาก่อน นั่นแหละคือเครือข่ายที่คุณควรมี เพราะบางครั้งสิ่งที่คุณไม่มีเงินไม่สามารถซื้อได้ แต่เครือข่ายช่วยได้จริง หลายคนเริ่มจากสิ่งที่กำลังฮิต แต่พอเหนื่อยก็เลิก แต่คนที่ไปรอดจริงๆ เขาเริ่มจากสิ่งที่รัก และรักพอที่จะยังทำต่อ แม้มันยังไม่ได้เงิน ลองถามตัวเองว่า ถ้าไม่ได้ตังค์เลยสักบาท ฉันยังอยากทำสิ่งนี้ต่ออยู่ไหม ถ้าคำตอบคือใช่ นั่นแหละ คุณกำลังเดินถูกทางแล้ว คุณอาจไม่มีเงินซื้อของมาสต็อกร้อยชิ้น แต่คุณมีเวลา มีใจ คุณใส่การ์ดเขียนมือเล็กๆ ส่งถึงลูกค้า คุณตอบแชทลูกค้าเร็วกว่าเจ้าใหญ่ คุณส่งของไวแบบไม่ต้องให้ลูกค้าทวง คุณภาพและบริการที่ใส่ใจจริงๆ มันคืออาวุธของคนทุนน้อยครับ และมันเอาชนะธุรกิจใหญ่ๆ ได้ในระยะยาว แล้วก็ตรงนี้สำคัญมากครับ คนที่เริ่มต้นด้วยทุนน้อย ต้องไม่ตกหลุมพรางของทำเองทุกอย่าง จนไม่มีเวลาคิด คุณควรหาทางอัตโนมัติสิ่งที่ทำซ้ำๆ ได้ทันทีที่เริ่มโต เช่น ใช้ ไลน์ โอ เอ ตอบอัตโนมัติ ตั้งระบบเก็บอีเมลลูกค้า ใช้ เอ ไอ ช่วยเขียนแคปชั่น หรือแม้แต่จ้าง วี เอ ช่วยตอบข้อความบางส่วน เพราะเวลามีค่าเท่ากันสำหรับทุกคน คนที่รอดคือคนที่ใช้เวลาไปสร้างสิ่งใหม่ ไม่ใช่แค่วนลูปกับสิ่งเดิม ทุกครั้งที่คุณบ่นว่าทำไมของแพง ทำไมบริการห่วย ทำไมต้องรอคิว หยุดก่อนครับ แล้วถามกลับว่า ถ้าเราทำให้มันดีขึ้นได้ เราจะเปลี่ยนมันเป็นโอกาสทางธุรกิจได้ไหม ธุรกิจใหญ่ ๆ ส่วนมากก็เริ่มจากคนธรรมดาที่เบื่อระบบเดิมๆ แค่เขาคิดต่างและกล้าทำ ไม่มีอะไรเจ็บเท่ากับลงทุนเยอะแล้วเจ๊ง แต่ไม่มีอะไรดีเท่ากับลองเล็กๆ แล้วเจอว่ามัน work วันนี้คุณมีแค่เงิน ห้าร้อย บาท โอเค ลองทำต้นแบบ ลองขายให้เพื่อน ลองโพสต์ลงกลุ่มฟรี หรือก่อนที่คุณจะสั่งสินค้ามาสต็อกเต็มห้อง ธุรกิจที่ดีไม่ต้องเริ่มจากใหญ่ แต่ต้องเริ่มจากเร็วแล้วค่อยปรับ คุณไม่ต้องมีพร้อมทุกอย่างเพื่อเริ่ม แต่คุณต้องเริ่มเพื่อจะได้มีทุกอย่างในอนาคต ทุนน้อยไม่ใช่จุดอ่อน ถ้าคุณรู้จักใช้มันเป็นแรงผลัก คุณจะมีไหวพริบและความกล้ามากกว่าคนที่มีเงินเยอะแต่ไม่เคยลงมือ
จำไว้เลยครับ คนไม่ได้ซื้อเพราะคุณขายของ แต่เขาซื้อเพราะคุณช่วยแก้ปัญหาให้เขาได้ ยกตัวอย่างง่ายๆ คนขายสบู่ทำมือไม่ได้ขายแค่สบู่ แต่ขายผิวดีไม่มีสิว คนขายเทียนหอมไม่ได้ขายแค่กลิ่นหอม แต่ขายการนอนหลับสบายหลังเครียดมาทั้งวัน คนขาย planner ไม่ได้ขายแค่สมุดจด แต่ขายความมีระเบียบในชีวิตที่คนยุ่งๆต้องการ คนที่เริ่มจากทุนน้อยต้องโฟกัสตรงนี้ให้ได้ หาสินค้าชิ้นเล็ก ต้นทุนต่ำ แต่แก้ปัญหาใหญ่ได้จริง แค่นี้คุณก็สามารถขายในราคาพรีเมียมได้ โดยไม่ต้องลดราคาแข่งกับใครเลย เวลาคนส่วนใหญ่เริ่มขายของ มักจะคิดว่าเราจะขายให้ใครดี กลุ่มเป้าหมายคือใคร จะยิง ads หาใครดี แต่คนที่ขายดีจริง เขาเริ่มจากคำถามว่า ถ้ามีลูกค้าแค่หนึ่งคน เราจะทำให้เขาประทับใจจนอยากซื้อซ้ำได้ไหม คุณต้องจำไว้ว่า ลูกค้าหนึ่งคนเท่ากับรีวิวหนึ่งเสียง รีวิวหนึ่งเสียง เท่ากับโอกาสอีก สิบ คนเห็น สิบ คนเห็นอาจมี สองถึงสาม คนซื้อ แล้ววงมันจะขยายเองจากเล็กไปใหญ่ ใส่ใจลูกค้าทีละคนดีกว่าขายทีละร้อย แต่ใครก็ไม่จำชื่อคุณได้ ฟังให้ดีครับ โลกยุคนี้มันไม่ใช่แค่คนขยันที่ชนะ แต่มันคือคนที่มีระบบที่ทำงานให้ตลอดเวลา แม้เจ้าตัวจะหลับอยู่ ตัวอย่างระบบอัตโนมัติง่ายๆ ที่คุณเริ่มได้เลย ตอบลูกค้าอัตโนมัติผ่าน ไลน์ โอ เอ หรือ Facebook Inbox ตั้งลิงก์เก็บเงินผ่านระบบออนไลน์ ไม่ต้องไล่ทวงโอน ใช้ Canva หรือ เอ ไอ สร้างคอนเทนต์ล่วงหน้า ทำโพสต์แบบ Evergreen Content ให้คน search เจอไปตลอดปี ใช้ Shopee Lazada Etsy หรือแพลตฟอร์มช่วยจัดการหลังบ้าน ระบบที่ดีเท่ากับคุณทำงานครั้งเดียวแต่เก็บผลตอบแทนได้เรื่อยๆ ยิ่งถ้าทุนน้อย คุณต้องขยันวางระบบให้มากกว่าขยันใช้แรง แล้วถ้าเริ่มแล้วไม่ work ล้มเหลว ขายไม่ออก ผมบอกเลย ล้มเหลวไม่ได้แปลว่าจบ เพราะความล้มเหลวของคุณวันนี้ คือข้อมูลมูลค่าแพงที่คนอื่นไม่มี คุณรู้ว่าลูกค้าไม่ชอบกลิ่น A
คุณรู้ว่ารูปถ่ายแบบนี้ขายไม่ออก คุณรู้ว่าเวลายิง ads ไปหาเด็กมัธยม ไม่มีใครซื้อของราคาเกิน ห้าร้อย บาท ทั้งหมดนี่คือทุนความรู้ที่คุณจะไม่มีวันได้ ถ้าไม่ลงมือทำจริง และมันจะกลายเป็นทรัพย์สินที่ต่อยอดธุรกิจคุณในระยะยาว ธุรกิจไม่ต้องเริ่มจากใหญ่ แต่ต้องเริ่มจากคิดให้ถูก หนึ่ง. สินค้าเล็กแก้ปัญหาใหญ่ สอง. โฟกัสแค่ลูกค้าคนเดียวให้สุด สาม. วางระบบแทนใช้แรง และที่สำคัญที่สุด อย่ารอให้พร้อม เพราะพร้อมไม่มีวันมาถึง คุณต้องลงมือก่อนแล้วปรับระหว่างทาง นั่นคือวิธีของคนทุนน้อยที่สร้างธุรกิจได้จริง
เจ็ด ไอเดียธุรกิจเริ่มจากทุนน้อยมากๆ หลักสิบหลักพัน แต่มีโอกาสปังจริง หนึ่ง. ขายของมือสองแบบมีสไตล์ เริ่มจากเสื้อผ้า รองเท้า กระเป๋าในตู้คุณเอง แค่จัดแสงดีๆ ถ่ายสวยๆ ใส่คำอธิบายน่ารักๆ ก็เปลี่ยนของที่นอนเฉาๆ ให้กลายเป็นเงินสดได้เลย ต้นทุน ศูนย์ บาท กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณได้พื้นที่ในบ้านคืนด้วย สอง. รับพรีออเดอร์ขนมอาหารจากร้านดัง คุณไม่ต้องทำขนมเองก็หาเงินได้ แค่รับออเดอร์จากเพื่อนๆที่อยู่ไกล แล้วไปซื้อจากร้านดังมาส่ง กำไรจากค่าดำเนินการบวกค่าจัดส่ง เท่ากับรายได้จุกๆ เริ่มได้เลยด้วยโพสต์เดียว สาม. รีวิวสินค้าลงเพจ บวกต่อยอดเป็น Affiliate ถ้าคุณใช้ของอะไรอยู่ ลองรีวิวลงเพจ TikTok หรือ YouTube Shorts แล้วแปะลิงก์ Shopee Lazada Affiliate ถ้ามีคนกดซื้อเท่ากับคุณได้ค่าคอม เริ่มได้แบบไม่ต้องมีทุนเลย แค่มีความกล้าพูดบวกขยันโพสต์ สี่. ออกแบบไฟล์ดิจิทัลขายบน Etsy หรือ Canva ถ้าใช้ Canva เป็นลองทำไฟล์ Planner ใบจดโน้ต ปฏิทิน การ์ด แล้วลงขายบนแพลตฟอร์มต่างประเทศ ขายซ้ำได้เรื่อยๆ ไม่มีต้นทุนผลิตซ้ำ ห้า. ถ่ายภาพมือถือแล้วขายบนเว็บสต็อก มีมือถือถ่ายรูปสวยๆ ลองลงขายภาพบน Shutterstock Adobe Stock ได้เลย ถ้ารูปคุณติดอันดับขายได้ซ้ำไปตลอด หก. รับเขียนพิมพ์ สรุปเนื้อหาให้คนอื่น นักเรียนนักศึกษา หรือเจ้าของเพจหลายคนไม่มีเวลาทำคอนเทนต์ คุณแค่พิมพ์ไวเขียนสรุปเก่ง มีงานแน่น ๆ ได้เลย ประกาศในกลุ่ม Facebook หรือ Twitter เจ็ด. เปิดคลาสเล็กๆ สอนสิ่งที่คุณถนัด ไม่ต้องมีชื่อเสียง ไม่ต้องมีสตูดิโอ แค่เริ่มจากสอนเพื่อน สอนกลุ่มเล็ก สองถึงสาม คนผ่านซูม คุณก็สร้างรายได้จากความรู้ที่คุณมีอยู่แล้ว คุณไม่ได้ต้องการเงินเยอะ คุณแค่ต้องการวิธีคิดที่ใช่ ถ้าคุณมองชีวิตแบบเดิม ปัญหาจะดูใหญ่กว่าที่เป็นจริง แต่ถ้าคุณเริ่มจากมุมใหม่ๆ คุณจะเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น ปัญหาคือไอเดีย ไอเดียคือต้นทางธุรกิจ และธุรกิจไม่ต้องใหญ่ แต่มันต้องเริ่ม อย่ารอเงินล้านเพื่อเริ่ม แต่จงเริ่มให้ได้แม้มีแค่ร้อยเดียว เพราะคุณจะไม่เชื่อเลยว่า แค่คุณขยับหนึ่งก้าววันนี้ มันอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตคุณในหนึ่งปีข้างหน้า ถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วมีไฟ
ถ้าคุณรู้สึกว่า เออ เราน่าจะทำได้เหมือนกัน ผมอยากให้คุณทำเลยตอนนี้ ลงมือก่อนคิดเยอะ แล้วกลับมาดูคลิปนี้อีกที เพื่อเติมไฟอีกครั้งเมื่อคุณเริ่มเดิน นี่คือ Many Story ที่ที่เรื่องราวของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกนับพันคน อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนที่ยังไม่กล้าลงมือ และกด subscribe เพื่อไม่พลาดไฟดีๆ แบบนี้ทุกสัปดาห์ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ เพราะเรื่องราวยังมีอีกเยอะที่รอคุณไปสร้างมันเอง